สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับเรามาดูปฏิบัติการของ รถวินนะครับผมวันนี้ออกงานแล้วครับ ตรวจเช็คช่วงล่างเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าขวัญใจสบายชาวนา รถวินของทีมงานช่างอุ้ยรัตนบุรีครับติดต่อรถวินครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด นะครับ นี่ช่างอุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องสุภูทุกคนครับผม
มาแล้วมาแล้วอ่ะช่างอุ้ยคุยก่อน
อ่าผมสังอุ้ยครับผมอ่าอย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องคิดบ่ออกบอกบ่ถูกครับผม ติดลมตกสะตกคลอง สร้างอุ้ยซอยได้ครับผม
อ่ารถเสียขางตรงขางทางเอิญสร้างอุ้ย
อ่า บ่ขึ้น บ่ขึ้นบ่เงินนะพี่น้อง
นี
บ่ขึ้นบ่เงินครับผม
่ คำนี้นี่สะกิดใจเหลือเกินครับ
ครับผม
ไม่ขึ้นไม่เอาตังค์
ครับผมอ่าศูนย์แปดเจ็ดนะพี่น้องแปดเจ็ดสี่เก้าเก้าแปดเจ็ดครับผม อย่าลืมนะครับผม คิดบ่ออกบอกบ่ถูกคือเก่าแล้วครับผมสร้างอุ้ยครับ
อ้าวนี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับ ยืนยันการันตีเอง นะครับ อ่ะจุดหมายของเราครับนู่นครับ รถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนาการเกษตร นะครับติดโลมตั้งแต่เมื่อคืน หนึ่งวันหนึ่งคืนครับ
ตกล่องนา
นาเป็นยังไงนะพี่
อธิบายหนะครับเข้ากล้องหน่อยดังนะดังเอาจริงๆตอนแรกผมก็อายกล้องเหมือนกันเลย
นาเป็นยังไงนะ นาลอกบ่
นาลอกเจ้าของนาไม่บอกครับ
อ๋อ
เขาบอกว่าลอกมุมนี้ ทีนี้ทั้งอันเลยเข้าไปบอกทั้งอันเลย
อีกแล้วครับท่าน <laughs> นาลอกอีกแล้วครับท่าน
นึกว่าออกบอกว่าถือ
เออถ้าไม่ติด
ยังอุ้ยเสื้อได้
อ่ะสวัสดีครับเสียพัฒนาสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับลืมลืมครับ
โอ้ลืมสวัสดีเลย
สมบัติเมียมาอีกแล้วครับ
อ่ะวันนี้สามคุณพลรถวินครับผมนำทีมโดยแม่ทัพใหญ่ครับช่างอุ้ย ช่างหมิงช่างป๊อปนะครับ
สุรัตน์ทาง
สามหนุ่มรูปหล่อ แล้วก็ เสื้อสีแดงครับ หนีเมียมาช่วยราชการอีกหรือเปล่าวันนี้เสียพัฒนา
เคลียร์งานเรียบร้อยแล้วครับวันนี้
ฮะอ๋อเคลียร์งานเรียบร้อยรอบนี้ไม่ได้หนีเนาะ
ไม่ได้หนีครับเคลียร์งานเรียบร้อย
ตั้งใจมานะครับ เสียพัฒนา บริการรถเทรลเลอร์ครับเคลื่อนย้ายมาร้อยกว่าโลครับ ช่วงนี้ร้อยกว่าโลก็เหมือนปากซอย ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับทั่วราชอาณาจักรไทย
ดูป้ายทะเบียนครับ
ติดต่อได้เลย พิกัดจุดเกิดเหตุวันนี้ครับผมบ้านตะตึงทะไงครับตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ในขณะที่ฝั่งของช่างหมิงกับ ช่างป๊อปนะครับกำลัง ปลดล็อกปลด safety นะครับฝั่งนู้นครับช่างอุ้ยแล้วก็ เสียพัฒนาครับเดินไปดู จุดเกิดเหตุ ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ นาลอกนะครับขอย้ำ อย่างที่พี่เขาบอกนะครับเจ้าของนาเขาลืมบอก เขาบอกอีกจุดหนึ่งแต่จุดนี้ไม่ได้บอกครับ ก็เลย มีเหตุการณ์อย่างที่เห็นครับ หนักไหมช่างอุ้ย
หนักมันดินดูดนะ
โอ้ หน้ากดครับ
มันคือดินมือนั่นเลย
ท่วมเครื่องไหมนี่น้ำ โอ้โชคดีครับน้ำไม่ท่วมเครื่อง นะครับแต่ว่า ก็มีเสียวๆกันบ้างแหละครับ ดินดูด ดินทรายกะทิอีกแล้วครับ นาลอกนาลอก
บอก ไม่เนี่ยเขาไม่บอกเราก็เฉยๆ เขาไม่บอก ลืมพอ ผม ไอ้นั่นตรงนู้นมาแล้วอ้าวขึ้นมาได้
ศักดิ์พัฒนาการเกษตร
มันต้องใช้ไม้รอง หาไม้หาไม้ได้ อ่าประมาณ
ลักษณะการติดครับ ล้อแท็กฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะจมลึกนะครับมิดเลย ฝั่งขวานี่ยังพอเห็นอยู่ครับ นี่พอเห็นอยู่นิดนึง ประมาณสิบเซนโผล่พ้นเหนือน้ำ แต่ว่าฝั่งซ้ายนั้น มิดครับ โอ้โห โหดเหลือเกินครับ อยู่ในลักษณะเอียงข้างหนึ่ง นะครับแต่ว่าเอียงไม่เยอะ หน้ากด นะครับหน้าเกี่ยวข้างหนึ่งเนี่ยลอย อีกข้างหนึ่งเนี่ย มุดดินเลยครับ เดี๋ยวดูว่า ทีมรถวินนะครับเขาจะวางแผนยังไง แต่ว่าในขั้นตอน ต่อไปนะครับ ช่างอุ้ยก็จะ หาไม้ก่อนละอันดับแรก เนื่องจากว่ายังไม่มีไม้สักท่อนเลยครับ งานนี้ต้องใช้ไม้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาครับผม เพราะฉะนั้นดูจบคลิปเดียวไม่ได้แน่นอน นะครับ อยู่ติดหมู่บ้านเลยครับอยู่ท้ายหมู่บ้านเลย สังเกตว่าบริเวณรอบๆนี้ก็จะเป็น บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับบ้านตะตึงทางไหนครับ มีร่องรอยการดึงแล้วนะครับ มีร่องรอยการดึงแล้ว มีสลิงผูกอยู่ นี่ครับสลิงมองเห็นอยู่ รอยรถยืนอยู่ข้างบนนะครับ รอยรถยืนอยู่ข้างบนตรงรถ กระบะนะครับน้องพารวยของผมจอดอยู่ ใช้สลิงเส้นยาวครับ ดึง แต่ว่า ดูเหมือนว่าจะไม่ขยับ นะครับ ดูเหมือนว่าไม่ขยับเลย ค่อนข้างหนักครับมีน้ำด้วย สิ่งที่น่ากลัวก็คือ มันมีน้ำนี่แหละครับถ้าเกิดว่าท้ายกด เครื่องจมน้ำนี่ก็ โอกาสที่ จะเสียหายนี่ก็มีเยอะ นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ มาให้กำลังใจทีมงาน ศักดิ์พัฒนาการเกษตรกันต่อไป นะครับในช่วงเวลาต่อไป ส่วนช่วงเวลาที่ทีมงานไปตัดไม้เนี่ยผมขอข้ามไปนะครับ รอ จนกว่า ทีมงานจะกลับ ลงมาปฏิบัติการ แล้วเราจะค่อย มาชมกันต่อนะครับ โหดมาก นาลอก ส่วนเรื่องราคานะครับผม ยังไม่ได้คุยกันนะครับตอนนี้ช่างอุ้ยก็ขึ้นไปคุยราคากันอยู่ตกลงราคากันก่อน ช่วยเต็มที่ครับ ค่าดึงก็หลักพันเท่านั้นเองครับ ราคายังไม่ตกลงเดี๋ยวตกลงกันได้เท่าไหร่เดี๋ยว เราก็จะแจ้งกันต่อไปในคลิปต่อไปนะครับผม อ่ะก็ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ